สวัสดีค่ะ บ้านเจ๊ทิมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะจะอยู่ที่เมนูปลาเค็มเหมือนเดิมค่ะ คนมันชอบอะเนอะเอาปลาเค็มไปทำได้หลายเมนูค่ะ วันนี้ขอนำเสนอเป็นหมูสับผัดปลาเค็มค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ เจ๊ทิก็ต้องตั้งน้ำมันเจียวกระเทียมให้หอมเลยค่ะ กระเทียมเนี่ยเจ๊ทิใช้เป็นหัวเลยนะคะ แล้วก็บุบหยาบๆค่ะ หลังจากนั้นเจ๊ทิก็จะใส่ลงไปในกระทะนะคะ แล้วก็ ใช้แบบว่า ผัดไปผัดมาจนกระเทียมเหลืองค่ะ เหลืองแล้วจะส่งกลิ่นหอมมากเลยนะคะ พอหอมเสร็จแล้วค่ะ เจ๊ทิใส่หมูสับลงไปเลยค่ะ ใส่หมูสับลงไปผัดในกระทะนะคะ วันนี้ใช้หมูสองแบบค่ะ มีหมูปรุงรสแล้วกับที่ยังไม่ปรุงรสนะคะ ก็จะนำหมูสับเนี่ยค่ะ ไปผัดในกระทะนะคะ ให้หมูสับสุกเลยค่ะ ตอนนี้ก็ผัดไปเรื่อยๆก่อนนะคะ แบบว่า เมนูเนี้ยนะคะ เจ๊ทิก็ไปเจอในเน็ตเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็แบบรู้สึกว่า เฮ้ย มันใช่ มันเป็นเมนูที่อร่อยแล้วแบบ บ้านเราอะต้องทำอะ เมนูนี้ ถ้าใครไม่ทำเจ๊ทิว่าพลาดเลยนะ เพราะว่าเป็นเมนูที่แบบ อร่อยแล้วทำง่ายมากๆเลยอะค่ะ นี่ตอนนี้เจ๊ทิผัดหมูก็แบบว่าใกล้จะสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเจ๊ทิก็จะปรุงรสไปด้วยนะคะ ตอนนี้ใส่ปลาเค็มลงไปก่อนนะจ๊ะ ผัด ปลาเค็มก็ใช้แค่ไม่ต้อง เจ๊ทิไม่ได้ใช้ถึงตัวนะคะ ใช้แค่ประมาณครึ่งตัวแบบว่าปลาเค็มนี่ก็ไปขยี้ขยี้ให้ละเอียดก่อนนะคะ แล้วก็นำมาผัดค่ะ ตอนนี้ก็จะใส่ผงปรุงรสลงไปนะคะ แล้วก็จะตามด้วย น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ซอสน้ำมันหอยนิดหน่อยนะจ๊ะ เนี่ยค่ะ น้ำมันหอยไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะว่าเราอะใส่ปลาเค็มลงไปเนาะ เดี๋ยวมันจะเผ็ด มันจะเค็มเกินไปนะคะ ใส่นิดหน่อยพอค่ะ พอหลังจากใส่ปรุงรสทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะ เจ๊ก็ผัดไปเลยค่ะ ผัดจนหมูสุกเลยนะคะ นี่ ตอนนี้เป็นขั้นตอนการใส่น้ำมันหอยนะคะ ก็ ใส่แล้วก็ผัดไปเลยจ้า แบบเมนูนี้นะคะ เจ๊ทิบอกเลยเจ๊ทิทำเสร็จนะคะ เจ๊ทิก็แบบระหว่างทำเจ๊ทิก็แบบหอมมากเลย แล้วพอทำเสร็จแบบว่า ไปคลุกข้าวทานอะ ไปโรยข้าวอะ มันอร่อยมากเลยอะ มันแบบ มันได้ความเค็มของปลาเค็มนิดๆ แล้วความอร่อยของหมูอะ โอ้โฮ บอกไม่ถูกอะ ถ้ามันก็คล้ายๆกับผัดกะเพรานะ แต่ว่าผัดกะเพราอะ มันก็ได้แค่ความอร่อยของหมูสับอะกะเพราแล้วก็เครื่องเผ็ดร้อน แต่อันเนี้ยมันได้ความเค็มอะ ความเค็มของปลาเค็มที่แบบเวลามันไปคลุกข้าวมันก็กลมกล่อมอยู่แล้วอะ แล้วเวลาเราทานนะคะ เราก็จะไม่ได้ทานเปล่าๆใช่ไหม เราก็จะบีบมะนาวใส่หอมซอย แล้วก็ใส่พริกขี้หนูลงไปคลุกเคล้าทานร่วมกันน่ะ แล้วก็มีเครื่องเคียงผักแหนมอะ เป็นแตงกวากับผักชีอะ โอ้โฮ อร่อยสุดๆ